เอาครับเชิญเลยครับเลขก็มาเครื่องเสียง ยี่ห้อดังมาจากประเทศต่างประเทศ แถมลำโพง แถมเครื่องดับเพลิง
แม่
15,000เอาไปเลยแถมเครื่องดับเพลิง
เด็ดเว้ย เครื่องเสียงแถมเครื่องดับเพลิงโอ้ยเดี๋ยวลองต่อราคาดู พี่ เครื่องเสียงแถมเครื่องดับเพลิงเหรอ เท่าไหร่
15,000
15,000 ปาโทต่อคำหนึ่งได้ไหม
ได้
นะ1,500ได้ไหมพี่
ไปยังไงตีนไป
เดี๋ยว พูดไม่พอ กินข้าวหรือยัง
กินและยัง
ยังเหรอโอ้โหจะเป็นลมเหรอเดี๋ยวขอโทษนะพี่นะ
ไม่เป็นไรน้องรัก
เดี๋ยวไม่รักกันแล้วเดี๋ยวนะ ลำโพงเนี่ยแถมเครื่องดับเพลิงเนี่ยผมถามจริงนะ ลำโพงแถมเครื่องดับเพลิงเนี่ยเปิดลำโพงไปลุ้นไปใช่ไหมว่าไฟไหม้ตอนไหนเอาเครื่องดับเพลิงไปฉีด
ใช่ ไปไหนดับทีเลยดับได้เลยครับทางเครื่องดับเพลิงระเบิด
โอเค พี่นั้นพี่เอาไปขายชาติหน้าให้ใครแล้วกันนะไปแล้ว
โอเคโอเค